สวัสดีครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่นะครับวันนี้ popsia ก็อยู่ที่สะพานหัน เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าคือเพื่อนคนเก่าแก่นะฮะที่อายุประมาณสัก ไม่ต้องครับที่เคยผ่านมาเมื่อ สามสี่ เดือนนี้ เขาจะเห็นสะพานหันเนี่ยไม่ไม่ใช่อยู่สภาพแบบนี้นะครับตรงซอยตรงนี้ก็จะเป็นซอยหัวเม็ดนะครับที่จะเชื่อมต่อไป สำเพ็งและเยาวราชนะย่านการค้าของคนจีน ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นย่านของคนอินเดียนะครับเป็นย่านเรียกว่า เผารัดนะฮะไปเผารัดตรงนี้จะเป็นพวกขายส่งพวกขนมไทยนะฮะขนมพวก ต่างๆนะฮะขนมผิงขนมต่างๆผมกล้วยชงกล้วยฉาบเนี่ยครับตรงนี้เขาจะขายขนมพวกนี้ขายส่งเป็นถุงๆนะฮะ สภาพเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนมาก นะครับ popsia เคยอยู่ที่นี่นะตั้งแต่เด็กๆวัยเด็กนะครับสมัยก่อนจะเป็นสะพานไม้นะครับข้ามตอนวัยเด็กนะฮะแล้วก็มีตลาดสองข้างนะครับ เป็นตลาดไม้แล้วก็ได้ปรับปรุงเป็น เป็นเป็นโครงสร้างเหล็กแต่ก็เป็นศูนย์ค้าใหม่แต่ก็ฝั่งนี้ยังไม่สมสำเร็จ นะก็มีพักหลังอยู่ครับเป็นชาวอินเดียมาเช่าขายของขายอะไรขายอาหาร ซึ่งดูแลเกะละกะแล้วไม่สวยงาม แล้วฟากนั้นจะเป็นฟากสะพานเหล็ก นะซึ่งซึ่งสมัยก่อนนะฮะก็จะขายพวกของเล่นขายส่ง ต่างๆตอนนี้ได้ถูกรื้อไปแล้ว บรรยากาศเปลี่ยนแปลงมากดูสวยงามนะฮะดีกว่าเก่าเยอะครับ ครับดีกว่าดูวิวทิวทัศน์สวยงามขึ้นเยอะเลยฮะ ครับโอเคครับตอนนี้กรุงเทพกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็น้ำในคลองอ่างก็ใสสะอาด popsia สมัยเด็กๆอยู่เนี่ย ตอนช่วงเด็กๆช่วงหนึ่งก็น้ำสะอาดนะครับปลามีปลามีอะไรพอช่วงต่อมาสมัยเด็กวัยรุ่นหน่อยหนึ่งก็เริ่มน้ำเริ่มเน่านะครับจะเป็นน้ำมันดิบแล้วฮะคลองเส้นนี้ นะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มใสขึ้นใสขึ้นนะครับ ก็อยากให้ประเทศไทยนะครับเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้น้ำมัน ใสสะอาดกว่านี้นะครับเมื่อน้ำใสสะอาดกว่านี้ก็ ก็สามารถทำเป็นเรือสัญจรได้นะครับเพราะว่า คลองอ่างนี้จะเชื่อมจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะไป อ่าไปตรงถึงวัดภูเขาทองจะเชื่อมต่อทองแสนแสบอยู่ด้านหน้าซึ่งจะไปซึ่งแสนแสบไปถึงไหนได้ อะไรอ่ะ โอ้ครับเห็นไหมฮะธรรมชาติกำลังจะมาแล้วนะครับเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับเราเห็นตัวเหี้ยไหมฮะไปให้ตัวเหี้ยตะกรวดแล้วกันนะฮะโทษนะฮะ ผมบอกเลยครับเรากำลังเห็นธรรมชาติอ่าเป็นจริงซะแล้วนะผมพาดูดูตะกรวดตะกรวดเดี๋ยวฮะ กันเรื่อง นี่ครับคลองโอ่งอ่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับอ่า ที่ทำให้อ่าคลองโอ่งอ่างได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติกลับคืนมาแล้วครับ นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะ ครับนี่ครับตัวกุตัวเฮีย
เยอะพวกนี้เยอะ
นะฮะเมื่อก่อนไม่มีเนาะ
ก็มีก็หลายปีแล้วนะเป็นต้องเป็นสิบปีเลย
สมัยก่อน มาที่นี่เหรอฮะ
เออ
ตอนผมเด็กๆอยู่ไม่เคยเห็นเลยนะอยู่ที่นี่มาก่อนนี้น้ำเริ่มใสสะอาดมากขึ้นเนาะ
มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ
นะดีกว่าเก่า
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย <laughs> ช่วงหน้าฝนนะ นะ
น้ำมันมันไม่ค่อยอยากจะเปิด
อืมใช่ประตูน้ำฝั่งนู้นนะฮะ ประตูน้ำ
ถ้าเปิดมันก็สะอาดอะ
เขาเปิดได้เพราะว่าเขาเหมือนเขาว่าที่นี่
พวกนี้บางทีแม่งมันเปิดบางที อย่างสักร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งเปิดแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปิดไปทำไม
อืม ใช่ใช่ อันนี้คนท้องที่นะฮะเขาบอกว่าน้ำที่นี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็อยากให้น้ำที่นี่ประตูน้ำเปิด
แม่งมาอ้างว่ามันทำตายตัวละเออ
อืมอย่าถ่ายลงหน่อยถ่ายวิดีโอหน่อยฮะขอโทษนะฮะ
มันจริงมันต้องมันต้องเปิดไอ้นั่นได้อยู่แล้วไม่มีทางที่ทำตายตัว
อืม ใช่ใช่ใช่ ดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะเลย
หน้ามอง หน้ามองดู
มองหน้าขอบใจเว้ยน้ำสะอาดขึ้นมอง <laughs> สู้ไม่ได้นะได้กล้องอีกหนึ่งมา พวกเราต้องพกกล้องมาเลยวะ ครับผม popsia นะครับที่ลืมแก่ครับกับคลองอ่างอ่าในยุคคสชนะฮะ
อ๋ออยู่น้ำเขาวิ่งเร็วนะเขาว่ายเร็ว
สะ เนี่ยมันยังยังเขายังแก้ปัญหาเรื่องน้ำทิ้งของชาวบ้านมาไม่ได้ไง น้ำ
ไม่ใช่นี่คือเขาทำตกออกมาเอง
แม่น้ำพวกน้ำทิ้งพวกเนี้ย
นี่พวกหินที่มันทุบแผงทุบอะไรเนี่ย
อ๋อ แล้วน้ำทิ้งนี่มาจากไหนครับพวกน้ำทิ้งพวกน้ำทิ้งพวกนี้มาจาก
แล้วทิ้งเขาก็ยังไม่ได้ทำนะเขาบอกเขาอย่าทำแต่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ อืม ก็แสดงว่าน้ำทิ้งชาวบ้านยังลงที่นี่อยู่ สมัยก่อนท่อใหญ่ลงนี้หมดเลยนะ ทีนี้เขาเขาทำใหม่หมดละ เมื่อก่อนท่อใหญ่ลงหมดลงหมดในน้ำในใจมันก็ท่อใหญ่ๆท่อหนึ่งอะนะครับผม popsia นะครับที่ลืมแก่ครับที่สะพานหัน นะกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็วันที่อะไหรนะ
วันนี้วันที่สิบ
วันที่สิบนะครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผม
เก้า
ป๊อปนะสวัสดีครับผม popsia ครับ
ถ่ายรูปไปหน่อย